ในที่สุดแฮร์รี่เคนก็ย้ายออกจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมที่ปั้นเข้ามาตั้งแต่ยังเป็นเด็กน้อย และไปลงเอยกับทีมบาเยิร์นมิวนิกที่ยอมควักเงินในคลังระดับ 100 ล้านปอนด์เพื่อปิดดีลนี้ครับ การบอกลาสเปอร์ของเคนไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์เพราะว่ามีข่าวประมาณนี้มาอยู่ตลอดใน 2-3 ฤดูกาลหลัง ถึงขั้นว่าเจ้าตัวเอ่ยปากยอมรับเองว่าอยากย้ายไปอยู่กับทีมที่จะทำให้เขาได้ชูถ้วยบ้างแล้วเพราะว่าการอยู่กับทีมไก่เดือยทองมาตั้งแต่อายุ 11 ปีจนถึงวันสุดท้ายยังไม่เคยได้ฉลองแชมป์อย่างเป็นทางการแม้แต่ครั้งเดียวครับ ในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีนักเตะ 34 คนที่ยิงประตูได้ถึง 100 ประตู แต่มีเพียง 3 คนเท่านั้นที่ยิงได้ถึงเลข 3 หลัก และไม่เคยได้สัมผัสแชมป์ใดๆเลย นั่นก็คือแมทธิว เลอทิซิเอ พ่อมดแห่งเซาท์แฮมป์ตัน ส่วนอีก 2 คนก็คือซนฮึงมินและก็แฮร์รี่เคนที่อยู่กับสเปอร์ครับสเปอร์สามารถที่จะหาเงินได้ 100 ล้านปอนด์จากการขายเคนได้ก่อนหน้านี้ เพราะว่าทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างต้องการดาวยิงรายนี้ไปร่วมทีม แต่ว่าแดเนียล เลวีประธานสโมสรจอมเขี้ยวของสเปอร์ไม่ได้มองแค่เรื่องเงินเท่านั้น เพราะทั้งสองทีมนี้หรือทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นคู่แข่งกับสเปอร์มาโดยตลอด การยื่นดาบให้คู่แข่งจึงไม่ใช่เรื่องที่ควรทำแม้ว่าจะได้เงินก้อนใหญ่มาเสริมทีมก็ตามครับการที่เคนเหลือสัญญาปีเดียวและเหมือนว่าใจเขาไม่อยู่กับทีมที่ปั้นมาแล้ว การขายออกไปให้กับทีมนอกอังกฤษเป็นหนทางที่ดีที่สุดของสเปอร์ในความคิดของเลวี่ เลวี่เปิดใจหลังจากเคนชูเสื้อกับทีมเสือใต้แล้วว่าที่ผ่านมาได้พยายามเจรจากับเอเย่นของเคนเพื่อต่อสัญญาใหม่ออกไป และได้เสนอสัญญาไปหลายครั้ง แต่ว่าเคนชัดเจนมากๆครับว่าตัวเขาเองต้องการความท้าทายใหม่และจะไม่ต่อสัญญาอีกแล้ว ดังนั้นการขายเขาออกไปเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย ขณะที่แฮร์รี่เคนเองก็สารภาพผ่านคลิปวิดีโอบอกลาสเปอร์ว่าการย้ายทีมครั้งนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆ และไม่อยากให้อังเก้ ปอสเตโกคูกุนซือคนใหม่ต้องมาคอยกังวลหรือตอบคำถามเกี่ยวกับอนาคตที่ไม่แน่นอนของเขา ควรเอาเวลาไปโฟกัสกับการทำทีมให้ได้ผลงานที่ดีที่สุดมากกว่า ถ้าจะบอกว่าเลวี่ปิดจ็อบนี้ได้ตามแผนก็คงไม่ผิดนักครับ เพราะว่าการขายนักเตะในวัย 30 ปีด้วยมูลค่าขนาดนี้ไม่ได้มีให้เห็นกันบ่อยๆ แฮร์รี่เคนอาจจะเดินหน้าคว้าแชมป์กับบาเยิร์นมิวนิกมากมาย ถ้าอยู่กับทีมครบสัญญา 4 ปี หลังจากนี้เป็นต้นไปแน่นอนว่าเขาจะได้ชูถาดแชมป์บุนเดสลีกาและ DFB โพคาแบบที่นักเตะบาเยิร์นเกือบทุกคนเคยสัมผัสมาแล้ว รวมถึงการได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทุกฤดูกาลที่ยังอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกแบบไม่ต้องลุ้นเหนื่อย แต่สิ่งที่อยู่ในใจเขาก็คือ การเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษที่ไม่เคยสัมผัสแชมป์พรีเมียร์ลีกและการทำลายสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลในพรีเมียร์ลีกของอลันเชียเรอร์เป็นเรื่องที่อาจไม่มีโอกาสทำได้แบบนั้นแล้ว อดีตกองหน้าไก่เดือยทองยิงไปทั้งหมด 213 ประตูจาก 320 นัด นับเฉพาะพรีเมียร์ลีกขาดไปอีก 48 ประตูก็จะทำลายสถิติของเชียเรอร์ที่เคยยิงได้ 260 ประตู จากสถิติการถล่มประตูเลข 2 หลักตลอด 9 ฤดูกาลติด ถ้าอยู่ในอังกฤษต่อไปแฮร์รี่เคนน่าจะทำลายสถิติ 260 ประตูได้ไม่ยากครับ ยิ่งถ้าย้ายไปอยู่กับทีมที่มีองค์ประกอบครบถ้วนกว่าสเปอร์ ไม่แน่ว่าอาจจะทิ้งสถิติใหม่แบบที่รุ่นน้องตามทันได้ยากก็เป็นได้ บาเยิร์นที่ต้องการเครื่องจักรถล่มประตูมาทดแทนโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ก็จะได้เครื่องจักรมาสู่โรงงานผลิตแชมป์สมใจอยากแล้ว หลังจากนี้ก็ต้องรอดูว่าเคนจะหมุดรูรั่วที่บาเยิร์นขาดเลวานได้ทันทีหรือไม่ หรืออาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวอีกสักระยะ ซาดิโอมาเน่ที่ย้ายจากลิเวอร์พูลไปบาเยิร์นเมื่อซัมเมอร์ก่อน เป็นตัวอย่างที่จบไม่สวยนัก เพราะว่าอยู่กับทีมได้เพียง1ฤดูกาลเท่านั้นก็ต้องย้ายไปอยู่ในลีกซาอุดิอาระเบีย ถึงแม้ว่าตำแหน่งของมาเน่และเคนจะเทียบกันได้ไม่ชัดเจนนัก แต่ก็น่าจะทำให้แฟนบอลกังวลบ้างว่าความกดดันในค่าตัวและความคาดหวังในตัวเคนอาจจะทำให้ดีลนี้ซ้ำรอยมาเน่หรือไม่ แต่ถ้ามองกลับกันในมุมของสเปอร์การเสียเคนไปครั้งนี้นับว่าเป็นความเสียหายครั้งใหญ่ครับ 9 ฤดูกาลที่ทีมไก่เดือยทองมีเคนทุกคนในทีม ยิงรวมกันในพรีเมียร์ลีกได้ทั้งหมด 647 ประตู เคนคนเดียวยิงไปแล้ว 213 ประตูหรือ 1 ใน 3 ของทั้งหมด และประตูของเคนพาทีมชนะได้ 304 เกมหรือคิดเป็น 55% เมื่อไม่มีเขาโอกาสชนะลดลงเหลือ 44.4% จาก 36 แมตช์ที่เคนลงสนามไม่ได้ และยังมีคำถามตามมาว่าเมื่อไม่มีเคนอยู่ในทีมแล้วซนฮึงมินจะทำผลงานได้ดีเหมือนที่ผ่านมาหรือไม่ เพราะทั้งคู่รู้ใจกันมากๆครับ ถึงขั้นว่าทำสถิติเป็นคู่กองหน้าแอสซิสต์ให้ยิงประตูได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลก่อน เท่ากับแฟรงค์แลมพาร์ดกับดิดิเย่ด็อกบาที่เคยทำได้ 24 ประตูในยุครุ่งเรืองของเชลซี สุดท้ายถ้าจะบอกว่าเลวี่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ เคนคงแฮปปี้กับการได้ชูถ้วยแชมป์เมเจอร์สักที บาเยิร์นก็ได้กองหน้าชั้นยอดที่ต้องการ แต่แฟนสเปอร์กลับเป็นฝ่ายที่ขาดทุนที่สุดครับ เพราะว่าพวกเขาไม่น่าจะได้ประโยชน์จากการย้ายทีมในครั้งนี้เลย สุดท้ายแล้วถ้ามองในแง่ดีว่าจะต้องมีวันที่เคนโบกมือลาทีมไป ไม่ว่าจะเป็นการย้ายออกจากทีมหรือว่าแขวนสตั๊ดแค่วันนี้มันมาถึงไวกว่าที่หลายคนอยากเห็นก็เท่านั้นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวการย้ายทีมของแฮร์รี่เคนกองหน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ